บอกลาความจน คือคนที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอของแม่หมอ คุณถึงเวลาที่คุณจะบอกลาความจนแล้วนะคะ อะไรก็แล้วแต่ปัญหาหนี้สินปัญหาขอทงขอทานที่ผ่านมาชีวิตนั้นไม่เจออีกแล้วไม่มีอีกแล้วบอกลาค่ะ คุณถึงเวลาบอกลาความจนค่ะ ถ้าคุณผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอของแม่หมอ แล้วยังไงต่อคะ ยังไงต่อคะพี่ไพ่บอกความจริงด้วยนะคะ โอ้ยตัวแม่ตัวมัม <laughs> คุณนี่มัน มันคือราชินี คุณมันคือราชินีของแท้ เหมือนแมวเก้าชีวิตฆ่ายังไงก็ไม่ตาย มีแต่คนนั้นคนนี้จ้องจะเอาคุณเป็นภรรยาให้ได้เลยเนี่ย แต่ละคนที่เข้ามาหน้าตาดี หน้าที่การงานดีทั้งนั้น โอ้ยจะได้เป็นเศรษฐีนีแล้วเหรอจ๊ะ แล้วไงต่อคะ โอ้ยเขาคนนี้ถ้าเขาเจอคุณนะ คุณจะ spark เขาแบบกระทันหันรวดเร็ว โดยที่ไม่ได้นัดหมายไม่มีการวางแผนมาก่อน อาจจะเจอกันที่สถานที่มึนเมาก็ได้ แต่ถ้าไม่ได้เจอสถานที่มึนเมาโลกออนไลน์อะไรก็แล้วแต่ มันจะเกี่ยวกับที่ว่าคุณจะเจอเขาแบบกระทันหันรวดเร็ว แม่หมอพูดเสียงดังมาก ตื่นเต้น เป็นครั้งแรกนะ ที่หัวข้อบอกว่าอำลาความจน <laughs> ตื่นเต้นแทนนะ เขาเข้ามาเจอคุณแล้วเขาจะปิ๊ง ปิ๊งแบบปิ๊งรักล่ะ ไม่ใช่ปิ๊งแบบนู้นเนาะ เขาปิ๊งรักคุณอะเข้าแบบจังๆเลย โอ้ติดคุณด้วยนะ คนคนนี้ ถ้าคุณเจอเขาเขาจะติดคุณติดแบบหนึบอะไปไหนไปกัน เธอหายไป5 นาทีฉันร้องแล้ว ฉันนั่งร้องไห้ก่อน อารมณ์เหมือนแบบลูกลิงติดแม่ลิง แม่ลิงไปไหนลูกลิงก็ต้องไปนั่นนะคะ แล้วยังไงต่อคะ โอ้ยแล้วเขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงคนคนนี้ไม่มีคำว่าเจ้าชู้คำว่าเจ้าชู้แปลว่าอะไรเขาไม่รู้จัก เขารู้จักแต่เขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์นะ เพราะฉะนั้นสำคัญมาก keyword นี้ ถ้าคุณเจอเขาคนนี้ให้คุณอย่าโชว์ด้านไม่ดีเกี่ยวกับด้านเจ้าชู้ของคุณให้เขาเห็นเด็ดขาด พยายามตอแหลเข้าไว้ เพราะเราคือ queen นะคะ queen ค่ะ เชิดเข้าไว้เชิดนะคะ เชิดเสร็จนะ ตอแหลไปเลยค่ะ ทั้งชีวิตนี้ฉันมีแค่เธอคนเดียว พูดไปเลยนะ พูดเลยนะ ห้ามพูดว่าฉันมีหลายคนคุยหลายคนห้ามเด็ดขาด ฉันโสดมานานแล้ว และฉันก็มีเธอคนเดียว โอ้ยตั้งแต่ฉันเจอเธอ ฉันไม่คิดจะมีใครอีกนะ ต้องทำแบบนี้นะ แล้วมันจะเป็นอะไรที่แบบเล้าใจเล้าลุ้มโอ้ยฉันเจอนางในฝันแล้ว ทั้งสวยทั้งไม่เจ้าชู้ หาที่ไหนได้อีก เข้าใจไหม หลังจากนั้นนะเจอกันไม่นานนะจ๊ะ มีการแต่งงานจดทะเบียนเกี่ยวกับเอกสารทางด้านกฎหมาย หนีไม่พ้นการจดทะเบียนแน่นอน แล้วยังไงต่อคะแล้วเขาว่าเป็นคนที่มีความรัก รักความยุติธรรม ฉะนั้นแม่หมอถึงได้บอกว่าถ้าคุณเจอเขาคนนี้ อย่าทำอะไรที่ไม่ยุติธรรมสำหรับเขาให้แสดงออกว่าเราเป็นคนซื่อสัตย์ให้มากที่สุดตอแหลไปนะคะ ควีนค่ะ แล้วยังไงต่อค่ะ ว้าย10 เหรียญ <laughs> 10 เหรียญอะไรเนี่ยเหมือนคลิปตัวเองเลยจะดีใจเกินไปไหมแม่หมอ10 เหรียญค่ะลูกดวงไม่ดีใจได้ไงนี่คือไพ่เศรษฐีไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับมากกว่า The Sun ถ้าฉัน The Sun กับอันนี้ฉันขอเลือกอันนี้ก่อนค่ะ10 เหรียญนะคะ ผู้ชายคนนี้ไม่ได้ กระจอกนะงอกเง่านะเป็นผู้ชายร่ำรวยผู้ชายเศรษฐีรวยจริงๆ10 เหรียญนะคุณ ทั้งไพ่มีทั้งหมด10 เหรียญเนี่ยคุณได้10 เหรียญอ่ะ เขาจะเข้ามาเติมเต็มคุณเขาจะมาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณเลย โอ้ my god มันมีอยู่จริงเหรอความรักที่ perfect ขนาดนี้อ่ะ นะ แล้วเขาเนี่ยนะจะทดแทนไอ้ความชั่วร้ายความรู้สึกไม่ดีต่างๆที่คุณเคยเจอคนไม่ดีก่อนหน้านี้ที่ทำไว้กับคุณน่ะเขาจะเข้ามาเติมเต็มเข้ามาทดแทนตรงนี้ จนบางผู้บางคนคบกันไม่นาน เจอกันไม่กี่วัน หากเขามีการเดินทางกลับบ้านอะไรก็แล้วแต่เขาจะหิ้วคุณไปด้วยค่ะ พาคุณไปบ้านเขาไปเจอครอบครัวของเขา นะคะ คุณอาจจะได้รู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับความร่ำรวยความ อลังการงานสร้างในทรัพย์สินทรัพย์สมบัติของเขา นะคะแล้วเขาเป็นคนที่ไม่รอช้าคนคนนี้เป็นคนที่รออะไรนานๆไม่ได้ ทุกอย่างจะเกิดขึ้นแบบรวดเร็ว ถ้าหากเขาเจ้าชู้ก่อนหน้านี้เขามาเจอคุณเขาจะหยุดเลยเพราะคุณคือคนที่ตอบโจทย์แล้ว นะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะขอรับด้วยคน นะคะ <laughs> แล้วก็สำหรับใครที่ตรงไม่ตรงยังไงนะคะอย่าลืมเล่าประสบการณ์ผ่านใต้คลิปวิดีโอของแม่หมอแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะคะและสำหรับใครที่ต้องการให้แฟนรักแฟนหลงใครต้องการผัวสายเปย์อุ๊ย ใครต้องการแฟนสายเปย์สายเศรษฐี ถึงแม้เขาจะมี 20 บาท แต่เขาจะให้คุณหมดเลย 20 บาท เออเศรษฐีไปเถอะนะ น้อมรับสายเปย์แม่หมอแนะนำเลยลิปสีผึ้งเสน่ห์แรงคูเสน่ห์สายขาว เสน่ห์แบบจัดหนักจัดเต็ม โดยเฉพาะเรื่อง 18 บวกเขาจะทำให้มันจะทำให้แฟนคุณติดคุณมากๆ ไม่สามารถที่จะเอาคุณจากออกจากหัวได้ บางคนหลังใช้หลังเจอแฟนแฟนเอาหน้าคุณเนี่ยไปขวัญฝันทุกคืนจ้ะ บางคนในมือที่สามตัดมือที่สามมาอยู่กับคุณหลังจากที่ใช้มันแรงมากนะคะ ใครอยากทดลอง ใครอยากลองของ ใครอยากเพิ่มเสน่ห์เมตตาให้กับตัวคุณเอง อยากให้คุณเปิดใจลองใช้ลิปสีผึ้งค่ะ รีวิวเยอะมาก ไม่ว่าคุณผู้หญิงคุณผู้ชายเอาไปใช้เสน่ห์แรงสมคำล่ำลือนะคะ ตลับนี้ 529 บาทส่งฟรี ใครสนใจ F สีเขียว มาสอบถามขอดูรีวิว หรือขอดูอะไรก็แล้วแต่นะ <laughs> ขอดูรีวิวอะไรเพิ่มเติมได้หมดเลย แต่อย่าขอดูอะไรของแม่หมอก็แล้วกันนะคะ ที่ F สีเขียวเนาะนะคะ แล้วสำหรับใครที่ต้องการนะคะ ดูดวงส่วนตัว ดูดวงส่วนตัวนะ จองคิวอย่างน้อย 1 วันล่วงหน้าราคาเบาๆ แต่ถ้าดูด่วนด่วนเลยไม่ต้องจองคิว ฉันจะร้องเพลงแล้วเนี่ย ก็ทำได้เหมือนกัน แต่ราคาแรงแรงแรงมากนะคะ แล้วก็สิ่งสุดท้าย ขอให้พวกเรานะคะ ได้ bye bye ความจนแล้วก็ได้เจอกับพ่อหนุ่มผู้คลั่งรักสายเปย์คนนี้เหมือนที่พี่ไพ่ทำนายไว้นะคะ